I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So we'll
นกจาลาโต นกจาลาแต่ โบยบินทลามาเอาปัตตานี กระผมคณะดีเกฮูลูมาลัยทอง มาเผยแพร่สื่อสารวัฒนธรรมผืนเมือง ชายแดนใต้ โปรดได้ชมการแสดงณบัดนี้ มาพอมาแล้วนะ อย่าทำเป็นงง งงและสิท่า เสียงนี้แฟนคงจำได้ไม่ใช่เสียงใคร มาพอมาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้าอย่าทำเป็นงง เสียงนี้แฟนคงจำได้ไม่ใช่เสียงใคร ขอกราบมิตรเพลงทั่วแดนทั่วทิศทั่วแคว้นที่ช่วยเสริมส่งคุณป้าอายุเจ็ดสิบลูกสาวกระซิบลูกสาวตากลมแกถามว่านี่เสียงของใคร ผมตอบให้ฟัง ถึงแม้จะเล่นดีเกฮูลูอยากให้ใครฟังให้ใครมาชม ชมแล้วจะให้สนุกสนานไม่อยากให้มันนั่งซึมซึมเศร้าเศร้า ไม่ว่าเล่นนั่งลุงโนรา มีรองเองนี่แหละเป็นศิลปะ ศิลปะคือวัฒนธรรมศิลปะคือวัฒนธรรมจะให้ทุกคนได้รู้ ให้แวะมาดู ไม่ใช่เสียงใคร
ก็ขอสวัสดีนักเรียนอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้นะครับได้รับความสนุกสนานกันไปตั้งแต่ต้นคลิปกันเลยนะครับกับครื้นเครงเพลงพื้นบ้านในชั่วโมงที่สามนะครับเราเดินทางมาถึงชั่วโมงที่สามแล้วนะครับในชั่วโมงที่หนึ่งกับที่สองนั้นครูได้อธิบายเกี่ยวกับในเรื่องของอ่า เพลงพื้นบ้านไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ในชั่วโมงที่สองเนี่ยส่วนมากคุณครูจะเอาตัวอย่างที่เป็นเกี่ยวกับฉ่อยไปให้ดูใช่ไหมครับเป็นเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะครับ วันนี้คุณครูก็เลยเอา ลิเกฮูลูซึ่งเป็นการแสดงพื้นบ้านนะครับภาคใต้นะนักเรียนอาจจะไม่เคยได้ยินเสียง ร้องเกี่ยวกับลิเกฮูลูแต่นักเรียนอาจจะได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็วัฒนธรรมการแต่งตัวนะครับของภาคใต้ก็จะสิ้นเชิงแตกต่างสิ้นเชิงจากภาคเหนืออีสานแล้วก็ ภาคกลางนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าลิเกฮูลูเนี่ยมันคืออะไร นะลิเกฮูลูเนี่ยเป็นการ ละเล่นพื้นบ้านของชาวไทยมุสลิมนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ดิเกมาจากภาษาอาหรับว่าดิเกอาวันหรือดิเกอาวาซึ่งหมายถึงการสวดหรือการร้องเพลงคำว่าฮูลูเป็นภาษามลายูหมายถึงยุคก่อนหรือจุดเริ่มต้นพัฒนาการจากพิธีกรรมประกอบดนตรีเพื่อรักษาผู้ป่วยที่เชื่อว่าเกิดจากการกระทำของภูตผีตั้งแต่สมัยที่ผู้คนในบริเวณนี้ยังนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานหรือศาสนาฮินดูซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากชวาภายหลังเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามจึงได้นำการกล่าวสรรเสริญพระเจ้าในศาสนาอิสลาม อิสลามแทนนั่นเองนะครับ อ่ะในชั่วโมงนี้นะครับคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับเพิ่มเติม ในหัวข้อหัดคิดหัดเขียนนะครับครื้นเครงเพลงพื้นบ้านก็ไม่ยากเลยครับนักเรียน คำ ไม่ได้ยากเลยนะครับเกี่ยวกับแบบฝึกหัด ในชั่วโมงนี้ก็แค่ ข้อที่หนึ่งเนี่ยให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้นะครับเลือกคำที่กำหนดให้แล้วก็ทำไมลูก เลือกคำที่กำหนดให้แล้วก็เติมลงในช่องว่างให้มันตรงกับความหมาย เนาะให้มันตรงกับความหมายคำศัพท์อยู่ซ้ายมือความหมายอยู่ขวามือเห็นไหมครับเห็นไหมนักเรียนดูนะมีคำว่าอะไรบ้างอ่านพร้อมครูเลยนะครับ โหมโรง ยั่วเย้า โคศก ตื้นตัน ไมโครโฟน มอมแมม ฉวัดเฉวียน ปฏิภาค ฉับพลัน อย่าลืมออกเสียงควบกล้ำนะครับ สมภาร อ่ะ นี่คือคำศัพท์ของเรานะครับ ทบทวนอีกรอบนะครับนักเรียน พร้อมกันครับ โหมโรง ยั่วเย้า โฆษก ตื้นตัน ไมโครโฟน มอมแมม ฉวัดเฉวียน ปฏิภาค ฉับพลัน สมภาร อ่ะ นะครับ ได้แล้ว ได้คำศัพท์มาแล้วนะครับ ให้นักเรียนเอาคำศัพท์พวกนี้ เอาไปใส่ให้มันตรงกับความหมายที่อยู่ด้านขวามือ เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างคุณครูเอาคำว่าความหมายของข้อแรกคืออะไรครับ การประโคมดนตรีก่อนมหรสพลงโรง การประโคมดนตรีก่อนมหรสพ ลงโรง การประโคมดนตรีคืออะไรลูก คือ คืออะไรครับ โหม โรงนั่นเอง นักเรียนก็เขียนไปนะ พระที่เป็นเจ้าอาวาส พระที่เป็นเจ้าอาวาสบุญที่สะสมไว้คือใคร คือใคร พระที่เป็นเจ้าอาวาสนะครับ คือใครลูก สมภารนั่นเองนะครับ อ่ะให้อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งครับ อีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่ง เปื้อนเปรอะหรือสกปรกนะครับ ตรงกับคำศัพท์ ตรงกับคำศัพท์คำไหนนะ เปอะเปื้อนเปรอะสกปรกก็คือคำว่า คำว่าอะไรลูก มอมแมม อ่ะพอแล้วนะครูเฉลยแค่สามข้อนะ นะครับ นอกนั้นนักเรียนต้องไปหาเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็จะมีพูดหยอกล้อให้โกรธทันทีทันใดทันทีทันควันวนเวียนผู้ประกาศผู้โฆษณา การกล่าวตอบ การพูดโต้ตอบนะครับ เครื่องที่ใช้สำหรับขยายเสียงให้ดังขึ้นคืออะไรนะครับ รู้สึกอึดอัดเพราะดีใจหรือเสียใจเป็นต้น นักเรียนก็เอาความหมายคำศัพท์ให้มันตรงกับคำศัพท์แล้วก็เอามาใส่ให้ถูกต้องนั่นเองครับ สิบคำ ต่อไป หน้าที่สองนะครับ ให้นักเรียนจงเรียงคำที่สัมผัสสระกับคำที่กำหนดให้ แล้วเติมลงในช่องว่าง นักเรียนดูดีๆ อ่านโจทย์ใหม่ดีๆนะครับ ตั้งใจอ่านแล้วก็พิจารณาไปว่ามันคืออะไร เขากำลังให้ทำอะไร ให้นักเรียนนะครับ ดูนะ ให้นักเรียน เรียงคำที่สัมผัสกับ ที่สัมผัสสระกับคำที่กำหนดให้ ดูนะครับ ดู นักเรียนดูนะครับสัมผัสสระ ครูจะวงไว้ให้นะสัมผัสสระกับคำที่กำหนดให้แล้วเติมลงในช่องว่างนักเรียนดูนะครับสัมผัสสระ สัมผัสสระก็แสดงว่าเป็นสระเดียวกัน นะ สัมผัสสระคือสระเดียวกันอ่ะเดี๋ยวคุณครูจดไว้ให้แล้วกันนะครับ สัมผัสสระ คือ สระเดียวกัน อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับสระเดียวกันนะ ตัวอย่างก็คือ ยินดีปรีดาสระเดียวกันก็คือคำไหนกับคำไหนลูก ดีกับ ปรีเห็นไหม ลงท้ายด้วยดา ดาต่อไปก็ต้องเป็น มา ลงท้ายปรีดามาเจอ เจอกับเธอ ทักกับ รัก แม่กับแก้เอาง่ายนิดเดียวนะครับนักเรียนง่ายนิดเดียวนะอ่ะเรามาทบทวนตรงนี้กันดีกว่ามาทบทวนตัวอย่างกันก่อนนะครับตัวอย่างก็คือยินดีปรีดามาเจอเธอทักรักแม่แก้ไขนักเรียนดูนะครับเส้นสัมผัสมันก็คือตรงนี้สระเดียวกันดากับอาเจอกับเธอทักกับรักแม่กับแก้เห็นไหมอ่ะเรามาทำข้อที่หนึ่งพร้อมๆกันดีกว่า นะครับข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่ารอรา จากแย่ไม่ท้อช้านักแพ้เรา แต่ว่าโจทย์มีมาคำว่าหัวใจลงสระอะไรครับนักเรียน สระไอใช่ไหมสระไอก็ต้องเป็น อะไรที่มันขึ้นสระไอตัวแรกนะครับไม่ท้อใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ข้อแรกนะครับ หัวใจไม่ท้อสระอะไรลูกสระอนะก็จะต้องเป็นอะไรคำว่าอะไรสระอ อ่าใช่นะครับ รอลา รอราสระอา สระอาอะไรที่เป็นสระอาลูก สระอาก็ต้องเป็น ช้านักใช่ไหมครับ สระอะแม่โกกนี่ครับ จากแย่ สระแอ แพ้เรา อ่ะเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเองนักเรียนง่ายนิดเดียวเองนะครับให้นักเรียนให้มันดูคำสัมผัสสระกันไปนะสอง สาม สี่ ห้านักเรียนดูเอาเองนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหมือนกันนะครับอันนี้มีสิบข้อนะง่ายๆไม่ยากนะมาดูในข้อที่สี่กันบ้างครับนักเรียนข้อที่สี่ให้นักเรียน ให้นักเรียนคิดว่าเพลงพื้นบ้านเหล่านี้ เป็นเพลงของภาคใด ช่องที่หนึ่ง เพลงฉ่อย เพลงอีแซว เพลงลำซิ่งอ่ะ เพลงนา เพลงเกี่ยวข้าว เพลงข่าวธรรม เพลงข่าวซอ เพลงลำเพลิน เพลงปรบไก่ เพลงบอก เพลงโคราช เพลงเย้ยนี่ครับ เพลงเย้ยไม่ใช่เย้ยนะครับอ่ะนักเรียนดูนี่ครับ ดูนะ สมมุติว่า สมมุติว่า เพลงแรกเพลงฉ่อย จะอยู่ในภาคใดนักเรียน เพลงฉ่อยอยู่ภาคอะไรครับ ที่คุณครูให้ดูตัวอย่างไป ภาคกลางนะ เพลงฉ่อย เขียนแบบนี้ นะครับ หรือว่าให้นักเรียนนะครับ นักเรียนไม่มีรูปภาพแบบนี้ไม่นักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะครับ ให้นักเรียนเขียนแบบครูแบบนี้ดีกว่า นะ ให้นักเรียนตีตารางเป็นอย่างนี้ นะ ตีตารางแล้วก็บอกว่า เขียนหัวข้อว่า เพลงพื้นบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็น ภาคเหนือ ตอนนี้ก็จะเป็น ภาคกลาง ตัวนี้ก็จะเป็น ภาคอีสาน ภาคใต้ อ่ะนักเรียนดูนะครับ ถ้านักเรียนไปดูไปดูทีละช่องนะ ทีละเพลงนะ เพลงฉ่อยอยู่ภาคอะไรลูก ภาคกลางนักเรียนก็มาใส่คำว่า เพลงฉ่อย อ่ะ เห็นไหม เพลงอีแซว ครับ เพลงนา นะ เพลงข่าวซอ เพลงข่าวซอ อ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ ให้นักเรียนเอาชื่อเพลงมาใส่ให้ตรงกับภาคนั่นเอง ไม่ยากนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า จงนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามลักษณะของบทเพลงพวงมาลัย พวงมาลัยขึ้นต้นว่าอะไรนักเรียน เออระเหยลอยมา ใช่ไหมครับ มีคำศัพท์มาให้นะครับนักเรียนเพื่อที่จะเอาไปเติมลงในช่องว่าง มีคำว่าเอย ไทย เกลอ ภาษิต ชวน นะครับ คล้ายๆกับการโยงเส้นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ มันจะเป็นการสัมผัสกันอยู่ เออละเฮยลอยมา ได้ ได้มาประสบพบเจอ สำเนียงครูเพี้ยนเห็นไหมครับ <laughs> เออระเหยลอยมา ได้มาประสบพบเธอ วันนี้ฉันขอเชิญ ฉันขอเชิญอะไรลูก ฉันขอเชิญอะไรครับ ฉันขอเชิญมาพบใครล่ะ มาพบใครลูก มาพบเพื่อนใช่ไหม นะครับ วันนี้ฉันขอเชิญอะไร เชิญอะไรลูก เชิญชวนนะ เชิญชวน หนูก็เอาตัวนี้มาใส่ เชิญชวนให้แม่ลำดวน เห็นไหมมันสัมผัสกันอยู่ มันสัมผัสกันอยู่นักเรียน มันสัมผัสกันอยู่นะครับ อ่ะครูจะเขียนเฉลยไว้ให้นะสักข้อหนึ่ง เชิญชวน ให้แม่ลำดวน เพื่อน เพื่อนอะไรครับ ให้แม่ลำดวนเพื่อน เกลอ มาร้องเพลงพวงมาลัย รอยเรียงคำ คำอะไรลูก คำไทยหน่อยเออพวงจะเอออีมาควิด เล่นภาษิตสนุกจริงเอ่ย อ่า มาดูนะครับมาร้องพร้อมกันนะที่เรียกมาร้องพร้อมกันหนึ่งสองสามเออระเฮยลอยมาได้มาประสบพบเธอวันนี้ฉันขอเชิญชวน ให้แม่ลำดวนเพื่อนเกลอมาร้องเพลงพวงมาลัยร้อยเรียงคำไทยหน่อยเอ่ยพวงเจ้าเอ๋ยมาควิดเล่นภาษิตสนุกจริงเอ่ยครูไม่ค่อยถนัดเพลงพวกนี้นะครับแต่ก็จะพยายามให้นักเรียนได้เข้าใจว่าคำสัมผัสนะครับแล้วก็พวกฉันทลักษณ์ต่างๆรูปแบบการประพันธ์แล้วก็การ การออกเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับครูก็จะพยายามที่จะให้นักเรียนได้ความรู้ตรงนี้เต็มที่เพราะว่าในสิ่งที่คุณครูไม่ถนัดไม่ใช่ไม่ชอบแต่ก็จะพยายามนะครับเพราะว่าให้นักเรียนต้องได้เรียนรู้เพราะว่านักเรียนจะได้รู้ว่า เพลงที่มันขึ้นแบบนี้ทำไมมันขึ้นแบบนี้ตลอดเลยนะครับมันคือเพลงอะไรแล้วทำไมต้องมีก็เป็นแบบนี้นะครับส่วนมากเนี่ยในสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นเพลงพวงมาลัยที่เอาไว้ เอาไว้ช่วยกันลงแขกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับลงแขกหมายถึงว่าการระดม กำลังกำลังแรงนะครับกำลังแรงที่นำไปช่วยเหลือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวการดำนานะครับก็จะมีเพลงพวกนี้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้คลายความเหนื่อยไปนั่นเองนะครับ
I love me, I love me, I love me, I love myself anyway.
Breaking all the rules. So we'll